เป๊กสัณณ์ชัยโพสต์เฉลยหลัง โต้งพลอยมารีไฮโซพก ถูกจับตาสถานะ ก่อนหน้านี้มีหลายคนจับตาความสัมพันธ์ของนกร้องหนุ่ม โต้งพิทวัฒน์พฤกษกิจหรือโต้งทูพี กับนางเอกสาวแซ่บพลอย เชอร์มานบุญยศักดิ์หลังจากที่มีภาพคู่ไปงานปาร์ตี้ด้วยกันบ่อยๆ และแฟนเพจ เฟซบุ๊กเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ภาพโต้งทูพี พลอย เชอร์มานรวมไปถึงวุ้นเส้นวิริธิภาภักดีประสงค์ที่มาพร้อมกับนิกธนภูมิกุล อีกทั้งยังมีเป๊กสัณณ์ชัยเองตระกูล มารีบรินเนอร์ พกประธานวงพรประภาที่รวมตัวกัน และมารีเองก็เพิ่งโดนโยงเป็นนางเอกหน้าเหวี่ยงคนของออกจากบ้านเฟ้น และชาวเน็ตหลายคนมองว่าภาพนี้มีพิรุธพร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นว่ามัมจะคบก็ไม่ติดนะ เป็นรูปที่มีการคาดการได้เยอะที่สุดที่เคยเห็นมา ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เสื้อสวย จะจับตาคู่ไหนดีนะ ให้เล็งคู่ไหนคะ ล่าสุดเป๊กสัณณ์ชัยสามีของธัญญาได้ออกมาโพสต์ภาพเพื่อนเก๊งเดิมที่เป็นข่าว และเขียนแคปชั่นเคลียร์ข่าวลือว่า นัดทานข้าวกันเฉยๆคิดอะไรกันเยอะแยะ